สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
กินส้มตำกับแม่โบต้า
กับน้องโบต้านะคะ
โบต้ากับแม่โบต้าพอกินสองคนนี่สตอ กินสามรอบเหรอสตอร่อยแรงมาจากใต้นะคะทุกคนสตอร่อยแรง ตำเอง
สวยมาก
stop ให้แม่แป๊บนึงก่อน
เดี๋ยว stop ให้กันนะครับ เราจะมาเริ่มกินกันเลยนะคะ
กินกันเลยสตอตำเองสดๆมืดค่ำมืดกับบ่เว้นได้พี่น้องสตอแซ่บแซ่บสตอข้าวแท้ๆไม่พอขายพี่น้องเอ้ย
ขออนุญาตใช้มือนะคะทุกคน
ค่ะ ระวังก่อน คนให้เข้ากล้องไม่อยากเข้าเรากินไปก่อน โอ้ยเอาไปก่อนคำสุดท้าย ก็จะเหรอ เอาบ้าง
อร่อย ฝีมือแม่ไม่มีวันไหนบอกว่าไม่อร่อยส้มตำอ่ะ
รอใส่แล้วก่อน ไปห้อง มากินน้ำกันพี่น้อง เมื่อใดมันก็ตำเองเมื่อใดบ่มันก็ตำแม่ค่ะ มาค่ะมาค่ะ
จะมาชิมสตอดูนะคะ
กินก็บักอันยังก่อน
อร่อย
บักพริกเนพร้อม ตำเผ็ดบ่ได้ลูกกินน้ำกับพ่อเผ็ดนะ แม่บักพริกแห้ง บักพริกแห้งก็บักพริกสดแซ่บๆหน่อยมาแล้ว สุดยอดสตอใต้อร่อยมาก คำสุดท้าย เพราะมีคนรอกินด้วยอยู่ คำสุดท้ายใหญ่ๆเลยยังเป้ง
ขอด้วย
มาชนกัน
นี่พอยะ
เอา
เดี๋ยว ติ้ง
แซ่บๆจ้าโอ้ยมาคำสุดท้าย
สตอด้วย
สุดยอด
เดี๋ยว
ฝากคลิปให้พี่โบฝาก
สำหรับคลิปนี้น้องโบต้ากับแม่ก็ต้องลาไปก่อนนะคะใครสนใจสตอ ทักแม่โบต้าได้เลยนะ เอาเหรอ
กินแค่นั้นแหละอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่โบต้านะคะ วันนี้น้องโบต้าและแม่โบต้าขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
กดจ้าด้วยสิ กดจ้าก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า